พวกเราชอบร้านข้าวต้มเพราะร้านข้าวต้มเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านและที่นี่คือที่ที่ให้ความสุขกับเราทั้งจากรสชาติอาหารที่อร่อยและการพูดคุยที่สนุกสนานและนี่คือต่อปากต่อคำเฮ้ยต่อร้านข้าวต้มปะ ร้านที่เราจะพามากินวันนี้จริงๆคนคนแนะนำก็คือละกอบละกู้ เพราะว่าที่ตรงนี้คือที่ที่สมัยมันฝึกงานกับเราเนี่ยมันคือมากินแล้วก็ได้หญิงได้ ได้หญิงกลับไป จริงๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนอกจาก พูดไปแล้วและถ้ากูไม่เห็นว่าตรงนี้ได้ไม่ได้ on air ถ้าเห็นว่าอันนี้ไม่ได้ on air มึงมันจะเป็นเรื่องแน่ๆก็คือข้าวต้มนำชัยนั่นเองตรงรัชดาแถวห้วยขวางอยู่ในห้วยขวางใช่นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวต้มตรงนี้กันก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะ
ดูทรงกันได้ชิก้อย
ไม่ใช่ก้อยเมียเก่าอย่าพูดอย่างงี้
อุ้ย ตายแล้วชื่ออะไรแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหญิงค่ะ
หญิงโตะหญิงมาบ่อยไหมจ๊ะ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเหรอแล้วเราเรากอบปะล่ะ
ไม่ใช่กอล์ฟครับ
ไม่รู้เขาส่งเขาน่าจะชื่อกอบอ่ะ
โอ้ย
ไม้ไม้
ไม้ไม้เออโตะหญิงไม้
โอ้ยเป็นพี่น้องกันกอบไหม
ไม่ใช่ผมชื่อเพชร
เพชรเหรอเพชรแนะนำเมนูหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอร่อยสุดในร้านถ้าเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเห็นด้วยว่าโต๊ะนี้อร่อยเราเลี้ยงทั้งโต๊ะเรา
อ๋อ
ผมว่า
เลี้ยงทุกโต๊ะ
เท่าที่ยายดูอ่ะอันเนี้ยอืม
ก็คือ ผัดเศษตีนไก่
ไม่ใช่ ซูเปอร์ครับซูเปอร์ตีนยุ่ยมาก
ซุปเปอร์ตีนยุย
ตีนยุ่ยมาก
อะไรนี่มากินบ่อยไหมคะ
บ่อย
เหรอแล้วนี่มาจากไหนกัน
สุวรรณภูมิครับ
ทำไมไม่คิดแถวนั้นคะ คุณพี่น่าจะดูชื่อพี่ว่าพี่ต้อม
ใช่ครับ
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
รอเล่น
อ้าวปะโถเอ้ยอ้าวขึ้นรถขึ้นรถ
อ๋อ ตกใจ
มากินบ่อยแนะนำเมนูหนึ่งเมนูที่คิดว่าอร่อยที่สุด
ไชโป้ผัดไข่
เชโป้ผัดไข่เหรอ
อ่า
แล้วสรุปพี่ชื่ออะไรนะ
ตุ้นครับ
สวัสดีอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
คำถามก็คือเขาอร่อยมาก
อาหารว่าง
หรือว่าเธอหิวมากเพราะว่านี่ไม่เหลืออะไรเลยจ้ะโต๊ะ
เออ
ชื่อพี่อะไรเดี๋ยวก่อนดูทรงละคนนี้น่าชื่อจูนคนนี้น่าชื่อพี่เจดอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ให้เขาเป็นจีนหน่อยเหรอ
หรอชื่อปาบุจิน
โอ้ย
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อจันเจ้า
จันเจ้าจริงมั้ยเนี่ยก็ใกล้เคียงมากเลยเนี่ยไม่ใช่หรอวังเช้าแหละมา
โอ้ย
กันบ่อย ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก๊อฟครับ
แล้วทำไมจะบอกว่าชื่อจีนเธอจูน
ชื่อต่ายค่ะ
ป่านนะป่านกับพี่กอฟเหรอโต๊ะป่านกอฟมากินตอนนี้บ่อยป่ะเธอฉันมากินเรามากินหนแรก
บ่อยครับ บ่อยครับ
เรามากินหนบ้านอยู่แถวนี้อะฮะ
ใช่ครับ
ขอหนึ่งเมนูที่อร่อยสุดถ้าหนูชิมแล้วแบบเออเห็นด้วยจากทุกโต๊ะที่แนะนำมาเดี๋ยวเลี้ยงทั้งโต๊ะเลย
โอเค
ซึ่งก็มีกันได้สองคนแต่ว่าป่านก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเห็นสองคนคะนี่มีเด็กตรงนี้นั่งอยู่หนึ่งคนแล้วก็ใส่ชุดไทยอยู่ด้วย
ที่ผมแปะมานั่งทับเขาอยู่
จริงเหรอไว้เราขอโทษนะเธอ แดง แดงเหรอโทษนะแดง อะไรดีอะไรดีป่านอะไรดี
ไส้ตันผัดเกี๊ยมฉ่ายค่ะ
โอ้ตายแล้วอุ้ยไม่เคยกินเลยอ่ะน่าสนใจมากสวัสดีเธอเธอได้ถ่ายรถสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
ยินดีได้รู้จักจ้า
สวัสดีค่ะอาบาย
ยินดีรู้จักยินดีรู้จัก
โทษนะ
จำชื่อคุณพี่เดี๋ยวก่อนขอเดาก่อน
ดาวหน่อย
อันนี้น่าจะชื่อน้อง
ดาว
แพรแล้วอันนี้จะน่าจะชื่อคุณพี่ชายน้องแพรกับพี่ชายใกล้เคียงไหมคะ
ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ใกล้เลยนะคะเพราะว่านี่ชื่อแพรจ้ะนี่ชื่อชายจ้ะ ชื่ออะไรนะพี่
ออดี้
ออดี้แล้วแฟนชื่อออดี้ชื่ออะไรออดี้
ออดี้
ดาวนี่
ดาวออดาวออดี้แสดงว่ามากินบ่อย
ดาวนี่ เดือนหนึ่งประมาณสักสองสามครั้งได้
สองสามครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้แนะนำหนึ่งเมนูให้หนู
ค่ะ
นี่เลยตัวนี้เลย
หน่อย
อะไรอะคะ
อะไรอะคะ
แกงส้มแปะซะเขามีชื่อของเขา
ชื่อว่าสุรพล
สิงห์คนองนาไรญาติมาเราต้องสั่งเลยนะคะ
กินปลาแล้วแบบฉลาดมากจะบอกให้
ตอนนี้โง่อยู่เหรอ ฮัลโหลสวัสดีจ้าเธอ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เลี้ยงข้าวมือนี้หน่อยค่ะ
ได้ตั้งใจจะมาเลี้ยงชื่ออะไรกันบ้างให้เดาที่น่าจะชื่อฝรั่งฝรั่งเลยหนึ่ง
อ่ะ
เอลิซาเบธ
โอ้
ชื่ออะไรเธอชื่ออะไรจ้าชื่ออะไร
แนทค่ะแนท
ชื่ออะไรจ้า
แจ๊บครับแจ๊บ
แจ๊บแจ๊บเป็นเพชร
เออเพนกู
ใช่ครับ
แจ๊บเป็นเพชรเป็นกุลแล้วเธอละจ้า
ค่ะ
ดีมค่ะ
ดรีมแนทแนทบ้านอยู่แถวนี้มากินบ่อยใช่
ไม่ค่อยบ่อยอ่ะ
แต่ก็มาแต่ก็
อือฮึ
แต่ก็มาใช่
มาอยู่จะมีเมนูที่เรารู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกอร่อยที่สุดไหม
กะเพราค่ะ
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับเหรอธรรมดาธรรมดาเนี่ยเหรอ
มันไม่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เผ็ดเหมือนแบบอาหารตามสั่ง
ยังไงอะมัน
มันถึงเครื่อง
ถึงเครื่องเหรออ๋อเหรอ
อ๋อเหมือนใบกะเพราเยอะ
อ่าฮะ
อ๋อเออเออเออ
ชอบ ก็คือแบบมากินกะเพรากับข้าวต้มเพื่อนก็แบบมึงอะไรกินกะเพรากับข้าวต้มแล้วพอกินก็ไม่ไม่วางช้อนเลย
เหรอติดใจทุกคนติดใจทุกคน
มาที่นี่ต้องสั่งกะเพราทุกครั้งครับใช่
เหรอกะเพราหมูสับนะจ๊ะเธอจ๋า
อร่อย
ครับ
ถ้ากินแล้วรสอร่อยสุดโหวตทุกคนโหวตให้อันนี้ เรียงทั้งโต๊ะ นะจ๊ะ thank you นะ thank you นะ
แม่เอามือถือใครมา
อ๋อ พี่ออดี้ลืมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ติดมาหยิบมือถือพี่ติดไปด้วย
ยินดีได้รู้จักจ้า
สวัสดีค่ะอ่าหยิบมือถือพี่ติดไปด้วย
เอ้าเฮ้ย เอามือถือกูไปทำตอนไหนวะเนี่ย
เอาดีๆเอาดี
เฮ้ย
เอามาคืนแล้วแต่ว่าฉัน mobile banking สองหมื่นบาทแล้วเธอ สวัสดีค่ะณเดชน์ค่ะ เมื่อเมื่อกี้นะเขาไปรับจากรถเราจากรถตู้เลยนะ ใช่ปรากฏผิดคันไปเปิดรถตู้ก็ถ่ายหนังโป๊กันอยู่
ชอบดูเลย
ชอบเลยเหรอแต่อาตามที่เขาสั่งเลยนะ ไชโป๊ผัดไข่
อ่าต้องมา
ต้มซุปเปอร์ เขาบอกตีนจะยุยยุย
โอ้โหลูดปื๊ดเลย
เหรอไส้ตันผัดเกี๊ยมชายสิงขนองนาไรญาติกะเพราหมูสับ
ของเด็ดๆทั้งนั้นเลย
หอยลายผัดพริกเผา
โอ้
อ่า
หมูสับหนำเลียบและนาเดชน์นาเดชน์แนะนำหนูอย่างหนึ่ง
ท้องไม่มีพ่อ
ท้องก่อนวัยอันเรียน
เขาบอกมึงหรือเปล่า
เรียนเลยยังได้อีกเหรอ
อ่ะ
เอาคอนเทนต์เครื่องหวยละยาย
อ่ะอ่ะ สวัสดีจ้าเธอ ชื่ออะไรจ้าเธอ
โฟกัสค่ะ
โฟกัสดีใจไหมที่แฟนของเราต่อยมวยและชนะนี้ไง
ไม่ใช่
อายุเท่าไหร่เลยนี่โฟกัส
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดอยู่ปอเลยครับ
ปสองค่ะ
ปสองเหรอ บวกลบเลขไปหรือยังสี่บวกสี่นะสี่บวกสี่
สี่บวกสี่ก็เท่ากับแปด
แปดเก่งมากสิบลบสามได้เท่าไหร่
เจ็ด
เฮ้ยเก่งมาก สองแสนสี่หมื่นหกพัน อ่างั้นก็เอา มีเหรอ
อ๋อมีของตัวเองด้วยเหรอ
แม่จ๋า จิ้มอันไหนซื้ออันอะไรนะ เอาอันนี้สองใบจ้ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ของไม่มีพ่อ
ปลาหมึกยัดไส้อ๋อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมมาชิมอาหารแต่ละอย่างที่แต่ละคนแนะนำกันเราเริ่มจากเมนูอะไรดีนะไชโป๊ผัดไข่
ค่ะ
นะจ๊ะ
นี่ชอบปกติอ่ะ
อืม
ที่ไปกินร้านอื่นอ่ะมันจะมีความแห้ง
ดีมากเลยอ่ะ ใช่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 
ใช่ไหมมันจะมีความแห้งแต่อันนี้มีความจุยซี่
อันนี้มันบอกเค็มไปบางเจ้าเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็คือวิ่งไปตรวจไตแล้ว
เจ้า
แต่นี้เดาว่าอันเนี้ยน่าจะไม่ได้หวานที่น้ำตาลแต่มาหวานที่ไอ้ไชโป๊ที่เขาหมักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเลือกอย่างนั้น
ไชโป๊
นี่ชอบที่อาหารเร็วมาก
ใช่อ่ะเมนูต่อไปค่ะมีอะไร
อันนี้อ่าอ่าเป็นไส้ตัน อันนี้ดีอันนี้ขอดีขอดีขอดีกลมกล่อม
รู้น่ะ เนาะ
เออ
ยังไงทำมือยังไงนะ โอ้โห confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย
ถ้าอย่างเนี้ยไปกินเครื่องในมันจะได้กลิ่นเครื่องในง่ายมากเลยเว้ย
โอ้โห ใช่ไหม
แต่เนี้ยมันคือดึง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 อ่ะ
texture มันหงึบหงึบเนาะ
เออ
หนึบหนึบ
เดี๋ยวเราไม่กินเครื่องในเลยตับก็ไม่กินนะ
กินแต่ตรงที่มันเป็นแห้งๆอ่ะยาย
แล้ววันนึงมึงไปเป็นปอบมึงจะอยู่ยังไงเนี่ยมึงตายไปเป็นปอบมึงจะอยู่ยังไง
กินไม่ได้
ปอบอ่ะเป็นน่ะไม่ต้องตายทำไมเป็นปอบได้เลย
เออ
อ้าว
อ่ะเมนูต่อไป
ไชโป๊ผัดไข่
ไ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนั้นไหมยายอันนั้นไหม
อันไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผัดกะเพราที่เป็นผู้เข้าชิงของเรา
กะเพราได้ได้ได้ก็บอกว่ามันเป็นเมนูธรรมดาเพื่อนเขาทุกคนบอกว่าอะไรสั่งอะไรนะโอ้โหมาตรงนี้สั่งกะเพราแต่ไล่ไหนนั้นกินแล้วติดใจทุกคนก็บอกอย่างนี้
มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้เมื่อกี้
ใช่ ขอชิมหน่อย
อย่างหนึ่งที่เลิศคือ
อะไร
ไม่มันบางร้านน่ะมันจะนองน้ำมันอ่ะ
อ๋อน้ำมันขึ้น
ใช
ขึ้น่มาใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่มีกะเพราด้วย
มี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 
อันนี้เป็นใบพลูด่างจ้ะ เป็นใบพลูด่างเลย
แต่เห็นใส่พริกเยอะแต่ไม่เผ็ดมาก
เออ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 ตอนนี้ฉันให้กะเพรานำอยู่นะจะบอกให้
อ่ะเมนูต่อไป
สิ่งขนองนาเหรอ
มันมีความกลมกล่อมมีความเผ็ดเนาะเธอ
แต่หวานนำ
บางที่มันเป็นน้ำเจือแต่ว่าอันนี้คือเครื่อง
แน่น
คน
ข้น
หลักคน
ใช่เข้มข้นจริงอันนี้แบบยอมรับเมื่อกี้ดีมากอ่ะสุดท้ายเอาตีนก่อนไหม
ที่สุดอืม ตีนแต่แต่หนูไม่กินฮะ
อ่ะได้ได้
นี่คือรายการรสตีนยายนะคะ
ซุปเปอร์
ซูเปอร์ซูเปอร์
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
บ๊ายบายจ้า
หลุดออกมาง่ายเลยอ่ะแบบ
ดูออกมาง่ายไม่ใช่ไม่ใช่ตีนไก่
อะไรคะ
คลิปของลูกแกงของแม่แกงนั่นแหละหลุดออกมาง่ายเพราะว่าชอบส่งชอบส่งให้เขา คือซุปเปอร์นะ
อ่าฮะ
มันต้องแบ่งเป็นแผนกอาหารกระป๋องนมแล้วก็กาแฟ
ไม่ใช่อันนั้นซุปอันนั้นซุปเปอร์มาร์เก็ต
อันนี้ซุปเปอร์อันนี้ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ตีนไก่อันนี้ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ
อันนี้เหรออ๋อซุปเปอร์นะมันต้องสดแล้วมันต้องสะดุ้งแบบเพราะฉะนั้นรสมันต้องแบบ
สะดุ้ง ซีดเลยเนาะ
ตื่น
ซดแล้วมันซีดแล้วตื่น
รสมันจะแบบใช่มันจะต้องแบบเปรี้ยวสะดุ้งอะไรแบบเออ
ตะโกนออกมาเลยเนาะมันต้องตะโกนอ่ะอืม
ซึ่งอันนี้ ไม่ได้มันอร่อย
อ่า
ไม่ว่าอร่อย แต่ยังไม่สะดุ้งมันแก้ได้ง่ายๆอ่ะ
โดยการ แม่
โอ้โอ้โอ้ได้เลยอ่ะ
มันคือสะดุ้งอย่างที่แม่บอกใช่ไหมมึงสะดุ้งปะ
เออมันกินเข้าไปมันก็เปรี้ยว
ซดแล้วมันแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เออยังไงนะ
แล้วมันมาร้อนๆด้วยตอน
เออ
ร้อนร้อน
มันมา
สรุปว่าสะดุ้งเพราะอร่อยหรือสะดุ้งเพราะลวก
ลวก
โอ๊ยปากออกมา
มันรสรสมันจัดกว่าอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบชูขึ้นมา
ใช่
อืมอืมอืม
เออ
เออ
ใช่
ส่วนหอยลายกับหนำเลียบเนี่ยเราสั่งมาเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นอาหารที่ทุกร้านทุกร้านจะมี
ขอขอชิม เนาะหนำเลียบนี่คืออะไรอ่ะ
นี่อันอันนี้หนำเลียบคือหนำเลียบข้างในมันก็จะเป็นเม็ดแต่ข้างนอกมันจะเป็นเนื้อแต่ไข่บวยอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นผักเนาะ
มันเป็นสัตว์มั้งอี เขาบอกว่ามันเหมือนบวยอี ช่วงเรื่องเล่าข้าวต้มอ่า
อ่า
อ่าเรื่องเมาละกัน
อ่ายังไง
พี่รุ่นพี่เลยที่อีพี่แปะเนี่ยเนี่ยวันนี้นางก็ชอบแบบกินเหล้าแบบเสร็จแล้วก็กลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ อืมอืมอืม
แล้วก็คือเมาเงี้ยกลับมาแล้วก็เมาแต่ว่าแล้วถ้าเด็กขับไปมันคือเวลามันนอนด้วยกันมันก็จะนอนมาหกเจ็ดคนอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วคนเมา
ทำโปรจงทำโปรเจกต์เนาะ
แล้วก็แบบแล้วก็แบบเหมือนกลับมาปวดขี้อ่ะแล้วเข้าห้องน้ำวางกางเกงขี้
อืม เจ้า
อ่า
แล้วกลับมานอน
อ่า
ปวดเช้ามากไหมแบบขี้เหม็นทั้งหออ่ะแบบคือทั้งห้องอ่ะมันแบบมันแบบตื่นมาทุกคนแบบทุกคนมันตื่นตื่นมาเพราะมันเหม็นขี้อะไรเงี้ย
โอ้ เอออย่างอันน่ะ
ใช่ก็เข้าไปดูในห้องน้ำก็คือมันก็ไม่แบบนึกว่าแบบเพื่อนไม่กดซ่วมหรือหรือแบบขี้ละลาดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ อืมอืม
ก็ไม่ได้มี
เอ้า
อ้าว
เออมันก็เลยเดินหาว่าขี้มาจากไหนวะเออสรุปว่ามาจากไหนรู้มั้ยก็อีคนเมาอ่ะเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วถอดกางเกงอ่ะถอดแล้วก็ขี้แต่มึงถอดแต่ตัวนอกอ่ะไม่ได้ถอดตัวใน
มันอยู่ตรงไหนนะ เออ
แล้วก็แล้วก็ขี้ออกมาแล้วก็สวมกางเกงกลับแล้วก็กลับไปนอนอย่างเงี้ย ทุกคนได้เมนูที่รู้สึกว่าชอบที่ในใจแล้วนะแปะซาจากโต๊ะพี่ออดี้ไส้ตันในโต๊ะจากโต๊ะของป่านกอฟโต๊ะหญิงจะเป็นซุปเปอร์เชโปผัดไข่ในของโต๊ะพี่ต้นกะเพราหมูสับในคุณแนทโอเคโต๊ะไหนจะได้กินฟรี
อยู่ที่เราเลยเหรอ
ใช่หนึ่ง สอง สาม ไว้
ไว้สองอันเข้าช
สองอันเข้าชิงเหรออ่ะเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือแปะซะแปะซะ
ิง กะเพรา
กะเพรากะเพราเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะต้อง
กะเพรา ต้องเป็นผู้ตัดสิน
ใช่
ขออีกชิมอีกครั้งได้ไหม
อ่ะได้ได้ หนึ่ง สอง สาม
อะไรอ่ะ
แป๊ะจ้า
มึงดีใจทำไมอ่ะมันไม่
อ้าวไม่รู้
มึงไม่ได้ชนะกับเขา
ไม่รู้ว่า
ชนะทำไมวะชนะทำไมวะเพราะฉะนั้นเดินไปแสดงความยินดีด้วย
ไปไปไป
พี่ออดี้ค่ะ
ว่าไงจ๊ะ
โต๊ะของคุณกินฟรีค่ะ เต้นเต้นเต้นไม่มีเหตุผล เดี๋ยวตัวพี่ออดี้ไม่ต้องเช็คบิลคุณไปจ่ายแต่ค่าเครื่องดื่มเดี๋ยวค่าอาหารเดี๋ยวจัดการให้
เอาเหรอ เอาเหรอ
นะคะแค่ให้อะไรขอบพระคุณนะคะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ
อะไรอ่ะขอบพระคุณที่นะ นี่เมนูอยู่นี่เมนูอยู่นี่
ไม่ใช่ เมียเมียเมียก็อยู่นี่เมียก็อยู่นี่ อ๋อลืมไปลืมไป
อ๋อ
เออ
อ๋อมันมันมืดมืดมันสลัวสลัว
สลัวสลัว
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเค
อ่ะ ขอบพระคุณที่แนะนำเมนูอร่อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากสำหรับเมนูตรงนี้แล้วก็ดีใจที่รู้จักดีใจที่มา เปิดตรงนี้นะ happy มาก
ได้
เฮ้ยแต่นำชัยเขาสุดยอดอยู่แล้ว
ได้โอเคฝากหน่อยฝากหน่อยข้าวต้มนำชัยอยู่ตรงไหนมามายังไงได้
ครับอยู่ตรงที่รัชดาซอยสิบแปดเข้าซอยมาประมาณกลางซอยเจอสี่แยกยี่สิบมิถุนาครับอยู่ตรงสี่แยกเลยนะครับ
ค่ะ
ร้านข้าวต้มนำชัยนะครับ
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดราชการอะไรเลยครับ
เอาแวะแวะมาทานกันอร่อยจริงๆสำหรับข้าวต้มนำชัยกับคุณเฮียนะคะขอบคุณนะเด็กกับคุณขอบคุณ เพื่อนๆร่วมร้านอาหารที่แนะนำอาหารอร่อยให้กับเราถ้ามาทานอะไรไงมามาบอกเราหน่อยว่ามาชิมเมนูแล้วว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดแถวบ้านคุณผู้ชมนะมีร้านข้าวต้มอร่อยๆนะคะร้านใหญ่ร้านเล็กบอกเข้ามาได้ทางแฟนเพจของ GMMTV นะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราชาวข้าวต้มสควอชจะตามไปชิมจะไปอวดอ้างและก็กิจกรรมประกาศให้ร้านข้าวต้มในละแวกของท่านนั้นโด่งดังคับฟ้า นะจ๊ะอ่ะวันนี้ถือว่าอร่อยทั้งรสชาติอาหารและรสชาติของการพูดคุยนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะจ๊ะสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ